สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่านนะครับเนาะ โอ้มื้อนี้ก็ได้ออกตามล่าเชลยเสียงใหญ่ครับผม ได้ยินไว้แต่มื้อวานนะครับเนาะ <coughs> แต่ว่าเหยี่ยวก็หลายหลายพี่น้อง ยินได้ฟังพี่เนาะครับทางกอไผ่ทางพี่ เสียงใหญ่แต่ว่าบ่ฮู้สิเป็นจักนกจักกุกเนาะครับ ได้ยินแต่เสียงเหียกเสียงอันนั้น เสียงเหียกเสียงคูอยู่ แต่ว่าฮู้ว่าจักกุกอยู่ไกลหลาย แต่ว่าเสียงใหญ่ๆพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ออกสวยจักหน่อยครับพี่น้องนอนนอนตื่นสวย หรือนอนตื่นสายเนาะครับเนาะ ตื่นแล้วก็มานี่พี่น้องสิแปดสิ จะแปดโมงแล้ว คืนนอนดึกไปหน่อยครับผม ครับทำเลก็เหมาะเหมาะพี่น้อง บรรยากาศแต่ว่า เมื่อกี้เห็นแล้วออกสองตัวพี่น้อง แล้ว แซมบักง่าครับ กับกับแล้วนกเขาครับ ก็ นกปลามิดเลยครับ นี่ตัวหนึงนกปลาพี่น้อง ปลายไผ่นี่ เราคงบ่ทันขันดอกเพราะว่า ตื่นแล้วใหญ่อยู่เมื่อกี้นี่ โอ้ยนี่ครับ นางตองป่องอยู่ทางนี้เลยนี่ นี่พี่น้อง ตามหมายครับพี่น้อง เฮ็ดได้สำเร็จคือเก่าครับ เสียงใหญ่พอใหญ่ นี่ครับตัวนี้ โตโตโต เป็นนก นกริ้วแก้มเสียงใหญ่พี่น้อง ป๊าด ตัวแต้มพร้อม พอไว้แต่มื้อวานนี่ครับผม โทษโทษโทษ นกต่อหัวตะขันสองเที่ยนึง สุดยอดเลยพี่น้อง ว่านได้ยินว่าสิมาตามได้อีหลีตามคาดเลย ริวเฟืองครับ นกเสียงใหญ่ริวเฟือง นั่นแหละพี่น้อง เขามาต่อนกแต่เช้าๆมันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับเนาะ เขาสิได้เห็น หม้องนกหวง หม้องเลาะๆเขานอนเนาะครับต้นเขาหวงเขาสิอยู่ใกล้ๆเลยยามมื้อเช้า ก็สิได้ ได้ผลดีกว่ากันพี่น้องเพราะว่าเขาหวงแถว เขาขันแต่เช้าๆนี่ เขาก็มีสิทธิ์เนาะครับเนาะมีสิทธิ์หมาน พี่น้อง โอ้ สอยคอก็สุดยอดเลยครับ เป็นนกริวเฟืองเสียงใหญ่ แข้งขาจานพานเลยครับ ผมเอา เชลยมีค่าหัวครับพี่น้อง